สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง โรงพยาบาลเขลางค์นครราม ขอนำเสนอสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ขอเสนอเรื่องลูกเป็นหวัดเท่านั้นหรือ อาการของไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ หรือคออักเสบ หรือคอตีบ มีความแตกต่างกันดังนี้นะคะ ไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสชื่ออินฟลูเอนซา ระบาดเป็นครั้งคราวในช่วงฤดูฝน หากเกิดในเด็กอาการจะน้อยกว่าผู้ใหญ่ มักพบว่าปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไข้สูง ไอแห้งๆ ไม่มีเสมหะ น้ำมูกใส คอแดง ตาแดง หลังไข้ลดมักไอต่ออีกหลายวัน บางรายอาจมีปอดอักเสบแทรกซ้อนได้ คออักเสบมักมีอาการเจ็บคอค่อนข้างมาก มีไข้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เสียงแหบ ไอ น้ำมูกไหล จนคุณพ่อคุณแม่บางท่านคิดว่าลูกเป็นแค่หวัด แต่เมื่อตรวจคอพบว่าผนังคอแดงมาก คอตีบ แตกต่างจากหวัดมากนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีอาการไข้ หวัด ไอ คล้ายหวัดธรรมดา 2-3 วัน ต่อมาเจ็บคอมาก ต่อมน้ำเหลืองใต้คางบวม หายใจลำบาก บางรายอาจต้องเจาะคอช่วยหายใจค่ะ รายการสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพ จะกลับมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับท่านใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ หากท่านผู้ฟังต้องการสาระน่ารู้ตอนใด ติดต่อขอรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์ชั้น 1 โรงพยาบาลเขลางค์นครราม โทร 054225100 และ 054352422 ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเขลางค์นครราม จังหวัดลำปาง อุบัติเหตุฉุกเฉินเรียกรถพยาบาลโทร 054325432 สวัสดีค่ะ